สวัสดีครับ ก็มาคุยกันต่อนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ อุ๋งอิ๋งเรา วันนี้ไม่มีอะไรหรอกมีแต่เรื่องกินอึ่ง <laughs> อึ่งครับ ที่ แม่แม่ก็เอาไปฝากอุ๋งอิ๋งโอ้โหเห็นอุ๋งอิ๋งกินนี่น่าอร่อยนะ <laughs> นะเราเห็นแล้วน้ำลายสอเลยโอ้อย่าว่าหากินง่ายๆนะอึ่งนี่หากินยากนะครับ พอดีเขาเอาไปฝากอุ๋งอิ๋งนะ โอ้โหกินชุ่มเลยอุ๋งอิ๋งนะ กิน 2-3 เวลาเลยโอ้เยอะเขาเอาไปฝากเยอะครับหลายถุง สุดยอดเราเห็นเราก็ ไม่มีใครเอามาฝากบ้างเลย <laughs> ไม่มีใครเอามาฝากบ้างเลยนะโอ้เห็นกินแล้วน่าอร่อยนะ ปูเสือกินอีกนะโอ้โห แล้วไปนั่งกินที่หน้าไอ้นั่นอีกใช่ไหม เห็นปูเสือนั่งกินคนเดียวแล้วแหมชื่นใจเลยโอ้โห คนก็ชอบอ่ะนะคนก็ชอบ สวัสดีครับ คนก็ชอบเขาก็ยังว่าเลยนะเขาก็เอามาฝากนะ FC ก็เอามาฝาก เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็รอฟังนะเพลงอุ๋งอิ๋ง อะไรผู้ชายคนแรกอ่ะ แล้วก็ไป ฟังเพลงอะไรของอุ๋งอิ๋งที่ไป ร้องหน้าเวที check sound นะโอ้โหพอไอเพลงนั้นอ่ะเพลงของคนอื่นอ่ะ ก็เอามาร้องเหมือนเพลงเก่า นะ เหมือนเพลงเก่าเพลงของอุ๋งอิ๋งอะนะ โอ้ยนั่นก็เพราะนะ อย่างว่าแหละอุ๋งอิ๋งเราอะ พัฒนาตัวขึ้นเยอะเลยร้องรำทำเพลงเสียงสอนนี่เริ่มดีวันดีคืนขึ้นเยอะเรื่อยเรื่อยการแต่งเนื้อแต่งตัว เริ่มเป็นสาวแล้วนะหลานเรา <laughs> หลานเราเริ่มเป็นสาวแล้วนะครับไม่ใช่ เด็กๆแล้วเริ่มเป็นสาวแล้วแต่ก็การกินการอยู่ก็เหมือนเดิมนะยังเป็นลูกหลานเราเหมือนเดิมนะ ยังเหมือนเดิม เราก็เห็นมาตั้งแต่มาครั้งแรกเลยนะ เราก็เห็นกันมานะ เราก็สนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะ จะออกกี่เพลงกี่เพลงเราก็ตามให้การสนับสนุน นะ แล้วก็ เห็นว่า บอสโจเมื่อคืน บอสใหญ่กับบอสเล็ก แจกเงินลูกวงทั้งวงนะ กี่ร้อยชีวิตไม่รู้ บอสโจกับอุ๋งอิ๋งก็แจก คนละ400 500 <laughs> โอ้ยชื่นใจวะคนทำงานมันชื่นใจมันได้รางวัล รางวัลแบบ ยังไงรางวัลน้ำใจนะโอ้มันชื่นใจจริงๆเลย ผมเห็นผมก็ประทับใจนะ ผมเห็นผมก็ประทับใจ อุ๋งอิ๋ง เรานี่ไม่ลืมบุญคุณคนนะ มาได้ขนาดนี้แล้วก็เพราะใครนะอุ๋งอิ๋งก็ไม่ลืมนะ แม้แต่ พวก คอนวอยตั้งเวทีหางเครื่องแดนเซอร์อะไรมือกลองมือเบสอะไรอุ๋งอิ๋งก็แจกหมดใช่ไหม เพราะอะไรล่ะถึงเขาไม่ได้มาสนับสนุนเราโดยตรงมันก็ทางอ้อมนะเราร้องเพลงแล้วก็มีแดนเซอร์เต้นนะ ใช่ไหมมันก็ส่งเสริมกันไปนะนี่มันก็ส่งเสริมกันไป นะก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ เล็กๆน้อยๆสำหรับคนมีเงินมี แต่คนไม่มีแล้วมันมากนะครับ <laughs> คนไม่มีแล้วมันมาก 400-500มันมากนะ แต่ก็ประทับใจแหละ นะ ได้มาเราก็ ให้ไปน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ ทุกคนก็คงเห็นนะ ก็ดูกันทุกวัน นะมีความสุขได้ดู ฮักแพงก็มาเปิดช่องแล้วนะครับ ฮักแพงก็มาเปิดช่องบอสโจก็ สอนเรียบร้อยแล้ววิธีการเปิดช่องเปิดอะไร นะ เดี๋ยวนะ วิธีการเปิดช่องการอะไร ตั้งช่องก็เพิ่ง ก็ต้อง ยังว่าเลยนะ น้ำใจบอสโจฮะเข้ามาอยู่ในวงเขาก็สอนเขาก็สั่งนะทำนู่นทำนี่พอ เราเป็นอะไรแล้วเราก็พอจะได้รายได้เสริมขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะ ไม่มากก็น้อยมันก็ได้ขึ้นมา เรื่อยๆนะ แล้วไปดูเปล่าได้ดูเปล่าครับ FC บอสโจกับอุ๋งอิงอ่ะ ที่ไป ไลฟ์สดขายของเท่าแก่น้อยอ่ะผมก็ขอขอบคุณนะเท่าแก่น้อย <laughs> นะไปไลฟ์ของขาย เท่าแก่น้อยน่ะตลาดเท่าแก่น้อยโอ้โหพักเดียวหมด นะ เอามาทิ้งกระบุงกระบุงก็หมด <laughs> ตีละเป็นกระบุงกระบุงก็หมดนะ โอ้เขาเข้าใจขายอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเข้าใจขายก็ตบมือให้เลยแหละแวบเดียวละหมดแล้วโอ้โห สุดยอดเลยนะเราต้องยอมรับนะ ชั่วโมงนี้เราต้องยอมรับนะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ก็ขนาดหนังอ่ะ ยังไม่ทันได้ สร้างเลย นะ เพิ่งจะ ฟอร์มทีมงาน คนนู้นคนนี้ก็จองเหมารอบกันหมดเลย <laughs> อะคนนู้นรอบคนนี้สองรอบคนนู้นสามรอบอะไรจองกันหมดแล้วเป็นหางว่าวเลยตอนนี้ โอ้แล้วเคยมีไหมฮะแบบเนี้ยอ่ะผมขอถามหน่อยไม่เคยมี ประวัติการไม่เคยมีนะ เท่ากับที่ผมจำได้ไม่เคยมีหรอกที่ว่า วงหมอลำสร้าง หนังมาแล้วก็ มี FC จองรอบให้ไปดูฟรีอย่างเงี้ย ผมยังไม่เคยเจอนะ ผมยังไม่เคยเจอ เนี่ยเพิ่งจะเห็นนี่แหละยังไม่ทันสร้างเลยเขาจองกันแล้วเนี่ย บัญชีเป็นหางว่าวเลยแล้วเขาจดกันแทบไม่ทันเลย <laughs> ขนาดอยู่ต่างประเทศเขาก็ส่งมาให้อีกรอบไม่ใช่น้อยๆนะราคาน่ะรอบๆ 3-4 หมื่นเหมือนกันนะ ก็คิดตัวเอง บางคนก็สองรอบ บางคนก็รอบสองสามรอบอะไรก็ว่ากันไปก็จดกันไป แต่จะไปฉายตรงไหนอะไรฟรีตรงไหนอย่างนั้นเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีเพราะหนังมันยังไม่ทัน ได้เริ่มการถ่ายทำเลย ตอนนี้ก็ ฟอร์มทีมงานนะพระเอกนางเอกนะคนนู้นคนนี้ใครจะเข้า ฉากเข้าอะไร แล้วก็ต้องขอขอบคุณสท.ที่ให้เครื่องบินมาเข้าฉากอีกนะโอ้โห ประทับใจเลยสท.คนนี้นี่โอ้โหเดี๋ยวต้องมีหลายคนครับมาเข้าฉากกันนะ มาเข้าฉากเราก็ เตรียมตัวส่งเสริมเขานะ เราพอมี ปัจจัยไม่เดือดร้อนเราก็ไปดูกันนะ ไปดูหนังนะ ช่วยกัน ไม่ช่วยทางองค์ตรงเราก็ช่วยทางอ้อมแบบนี้ก็เหมือนกับช่วยทางอ้อมนะเราไปดูหนังเขาอะนะ เราก็ไปช่วยทางอ้อม เดี๋ยววันที่30ก็จะลืมประมาณ30มั้ง อุ๋งอิ๋งจะออกเพลงมาแล้วจะช่วยกันเชียร์หน่อยนะ จะช่วยกันเชียร์หน่อย นะ ก็วกกลับมากินอึ่งต่อ <laughs> ผม ก็ยังอยากกินอยู่ดีละอึ่งก็โอ้ได้ยินอุ๋งอิ๋งพูดว่าโอ้โหตัวนี้ไข่เยอะแล้วโอ้ย มันสุดยอดแล้วอึ่งไข่เนี่ยนะ มีไข่เต็มท้องนี่แหม FC ว่าไงจริงไหมโอ้กินอึ่งไข่ พูดไม่ <laughs> คนมันยากอะพูดไม่ออก โอ้ผมได้กินหมด นะ ตัว ไหมตัวอะไรหม่อนอะไรกินหมดแมงอีนูนอะไรจะกินหมดตะกะตึงตะกะแตน แต่ตะกะแตนทอดนะ ผมก็กินตะกะแตนยงโย่ผมยังไม่ได้กิน <laughs> ตะกะแตนยงโย่ผมยังไม่ทันได้กินเลย แต่ตะกะแตนทอดผมกินแล้วนะ เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ประทับใจอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจนะ FC ก็ช่วยๆกันสนับสนุนนะครับ เราชอบเราก็ติดตามนะ เราชอบเราก็ติดตาม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามา ดูให้มันลกหูลกตานะ เอาเฉพาะคนที่ชอบนะ เอาเฉพาะคนที่ชอบ คนที่ชอบนี่ ชอบด้วยกันมันคุยกันมันมีความสุขมันคุยเรื่องเดียวกันอะไรอะไรมันก็ถูกใจไปหมดนะ แค่กินอึ่งแค่นี้ยังถูกใจ <laughs> ยังต้องเอามานั่งไลฟ์เลย ก็มันเล่าให้ฟังอ่ะก็คนมันชอบอ่ะ เห็นว่าตอนกินก็เหมือน ลูกหลานและชาวบ้านนั่งกิน ไม่ต้องเอาช้อนส้อมช้อนอะไรใช้มือนะหยิบ ใส่ปากเคี้ยวตุง กวมกวมกวม โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ ดูก่อนว่าอุ๋งอิ๋งเขามีอะไรอีกเปล่านะ ต้องขอขอบพระคุณมาก